หลวงปู่พุทธทาสเคยเทศน์ว่า ประชาธิปไตยของคนเห็นแก่ตัว อาจจะชั่วร้ายเลวทรามยิ่งกว่าเผด็จการของคนไม่เห็นแก่ตัวก็ได้ จริง คือคำสอนเช่นนี้ เป็นคำสอนของหลวงปู่พุทธทาสจริงๆ แต่จงดูให้ดี อย่าไปติดกับดักของคนที่เมาการเมือง แล้วแอบอ้างคำสอนของท่าน มาเสริมความเชื่อผิดๆของตน คือมีคนที่เมาการเมือง หลงการเมือง โดยเฉพาะเอียงไปเข้าข้างเผด็จการ อยู่อย่างรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวก็ตาม แล้วพอมาเห็นคำสอนคำเทศนาของหลวงปู่พุทธทาสอย่างนี้ ก็ฉวยเอามาแอบอ้าง หวังจะสร้างแนวร่วม ให้ผู้คนคล้อยตามว่าประชาธิปไตยสู้เผด็จการไม่ได้ ทั้งที่หลวงปู่พุทธทาสท่านเทศไว้ในมุมธรรมะไม่เกี่ยวกับการเมือง หรือเอาการเมืองมาเป็นแค่อุปกรณ์เพื่อจะสอนธรรมะ ระหว่างความเห็นแก่ตัวกับความไม่เห็นแก่ตัว ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ความเห็นแก่ตัว ซึ่งมีกิเลสตัณหาไสหัวอยู่เบื้องหลัง มันเลวร้ายแค่ไหน ส่วนความไม่เห็นแก่ตัวที่มีปัญญาและเมตตา เป็นฐานอยู่มันดีงามเพียงใด นี่คือจุดมุ่งหมายของหลวงปู่พุทธทาส ท่านไม่ได้มีจิตมาคิดยุ่งเกี่ยวหรือวุ่นวายในทางการเมืองกับใครเขาอยู่แล้วแน่ๆ ดังนั้นใครที่ ได้พิจารณาถึงคำสอนหรือคำเทศนาของท่าน ดังกล่าวมานั้นใหม่ให้แจ่มชัด อย่างตรงไปตรงมาก็จะเห็นความจริงว่า หลวงปู่ท่านเทศไว้ ในทำนองว่า ความเห็นแก่ตัวนี้มันชั่วช้าเลวทราม ยิ่งนัก ขนาดไปอยู่ในประชาธิปไตย ซึ่งเป็นเรื่องดีงามระดับสากลที่คนทั้งโลกยอมรับอยู่ แต่ถ้าประชาธิปไตยหรือเสรีนิยมนั้น มันกลับเป็นของผู้คนที่เห็นแก่ตัว ก็กลายเป็นมาเสริมให้ความชั่วความเลวทรามนั้นมันลุกลามบานปลายได้ช่องได้โอกาส ขยายตัวมากขึ้น <laughs> นี่หลวงปู่ท่านพูดในมุมนี้ ในทางกลับกัน แม้เผด็จการมันจะเป็นสิ่งไม่ดี เป็นความชั่วความเลวอยู่แท้ๆ แต่ถ้าเป็นเผด็จการของคนไม่เห็นแก่ตัว ความเลวความชั่วดังกล่าวนั้นก็กลับจะยังมีคุณประโยชน์อยู่บ้าง คือเป็นคุณประโยชน์ที่เกิดจากความไม่เห็นแก่ตัวนั่นเอง นี่คือจุดประสงค์ของคำสอนหรือเทศนาของหลวงปู่พุทธทาสจริงๆ ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองเลย ดังนั้นใครถ้าจะแชร์ จะเผยแผ่เผยแพร่ต่อไป ก็ขอให้รู้ว่าหลวงปู่พุทธทาสท่านมีความประสงค์เช่นนี้ อย่าไปเอามาแอบอ้างทางการเมืองให้เป็นบาปนะครับ